คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับ ที่ ยี่สิบสาม นะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรเจาะนะครับงวดที่แล้วแอดคิมก็ให้เด่นอยู่ที่นะครับสามกับเจ็ดนะครับก็มาศูนย์เจ็ดตัวเจาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้แอดก็คำนวณสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมแนวทางนะครับแอดก็มีเลขธูปนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับเลขธูปบารมีนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับเผื่อมีโชคมีชัยด้วยกันนะครับสำหรับงวดที่แล้วเลขธูปนะครับปู่เข้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเต็มเบลนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับแอดก็เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับอ่าสำหรับแนวทางนะครับก็จดไว้แค่ไว้นะครับเผื่อมีโชคมีชัยกับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ โอเคนะครับสำหรับก่อนอื่นนะครับเราก็มาสรุปแนวทางนะครับก่อนจะไปรับชมข้อสอบนะครับแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับในเดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นไปมายังไงนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่เก้านะครับเก้าครั้งนะครับแอดคิมเข้าแปด นะครับเข้าฝั่งหน้าฝั่งหลังฝั่งกลางก็ถือว่าเข้า นะครับ เพราะว่าข้อสอบแต่ละที่จะเอาข้อสอบล่างไม่เหมือนกัน นะครับสำหรับที่ไม่มาเลยนะครับหลุดอุดพุดเลยนะครับก็คืออ่าวันที่เก้านะครับอ่าครั้งที่สี่วันที่เก้านะครับไม่มาสักกระแดงเดียวเลยนะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่ นะครับสำหรับล่าสุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่ สี่ สอง สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับบางที่เอาสี่สองนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสองสองนะครับบางที่ก็เอาสองศูนย์นะครับบางที่เอาศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับศูนย์เจ็ดนะครับแอดคิมให้เจาะเข้านะครับตัวรอง นะครับเจาะให้อย่างดีในตารางก็มีนะครับก็พี่น้องบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาอยากชมสูตรนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผมแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรตารางวันนะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับจะใช้สูตรมังกรทองในการคิดคำนวณนะครับก็ใช้ได้เฉพาะข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็คำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกวันอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูลาวพัฒนานะครับแอดคิมจับได้เจ็ดกับสาม นะครับก็เจาะให้เข้าอยู่นะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวเจาะด้วยนะครับยินดีกับพี่น้องที่โชคดีเกียบแตกสามตัวนะครับแอดคิมให้หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับมันมาศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสามก็จะมีเลขเก้านะครับเลขเจ็ด เลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเลขสองกับเลขศูนย์นะครับก็คือเลขส่วนเกินนะครับก็สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองทั้งหกตัวเลย นะครับแต่ว่ามันเกินตัวหนึ่งนะครับแอดก็จะ ใช้สูตรนะครับ คัดออกตัวหนึ่งนะครับชุดวินหกตัวพอนะครับเจ็ดตัวไม่ได้ นะแปดตัวก็ไม่ได้นะครับเก้าตัวไม่ได้นะครับสิบตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องว่าเอา นะครับเลขสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังแล้วแอด <laughs> นะครับเอาหกตัวนะครับเด่นๆนะครับชุดวินนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขหกนะครับเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก เก้านะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดสายวิ่งสายรูดนะครับชอบค่อยตาม เน้นรูดอยู่ที่เจ็ดนะครับสายวิ่งสายรูดรูดเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับเด่นนะครับ สำหรับเจ็ดนะครับแอดทีมจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่สามคู่งวดที่แล้วก็เข้านะครับอ่า จะเจาะให้นะครับก็ระวังอ่า ศูนย์เจ็ด อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด นะครับแล้วก็ เลขนอกตารางนะครับเป็นเจ็ดสามสามเจ็ด นะครับจะใช้เลขนอกตารางผสมด้วยนะครับ หรือพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้าก็ได้นะครับจะจับวินแบบนั้นถ้ากลัวพลาด สำหรับในกลุ่มนะครับแอดจะเจาะให้ห้าคู่นะครับเพราะว่าเจาะหน้าห้องนี้เจาะสามพอเดี๋ยวพี่น้องบ่นว่ามันเยอะ นะครับห้าคู่โอกาสพลาดก็จะน้อยนะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับเจาะสอง สามคู่ในโอกาสพลาดมันก็เยอะ นะครับอ่าก็ระวังศูนย์เจ็ด นะครับเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม เพื่อความชัวร์นะครับคัดได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆคือเจ็ดนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเจ็ดแอดจะลองให้นะครับอย่าลืมชุดรอง นะครับชุดรองนะครับก็คือ อ่าศูนย์นะระวังศูนย์นะครับชุดรองนะครับบางทีก็มาตัวรองนะครับที่แล้วเข้าตัวรองนะครับ เน้นนูดอันนี้คือรอง บางท่านบอกว่าเม็ดเดียวแอดคิมทำไมเยอะจังนะครับอ่าเม็ดเดียวเน้นๆก็คือเจ็ดนะครับอันนี้คือชุดรองนะครับสำหรับพี่น้องที่กลัวพลาด นะบางท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับรองศูนย์ก็จะมีระวังศูนย์หนึ่ง นะครับเลขนอกตารางศูนย์สี่ ศูนย์หก นะครับหกศูนย์กลับหัวด้วยนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันถ้ามาเก้าศูนย์แล้วก็จะว้าวุ่นนะครับคัดประมาณนี้นะครับก็ระวังศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่าศูนย์สี่นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เพื่อความชัวร์ นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบเจ็ดกับศูนย์นะครับตัวสุดท้ายนะครับเลขในตารางมีหกตัวนะครับแอดจะลองให้สัก สองนะครับก็คือเลขสอง นะครับบางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับสำหรับชุดรองบางทีก็มาหนึ่งตัว บางทีก็ มาสองตัวนะครับสำหรับหลุดเลยนี่ยังนะครับ เอฟ ซี พี่น้องงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับศูนย์เจ็ด นะครับหลุดเลยนี่ยังนะครับก็จะมี ตัวรองของก็จะมีศูนย์สอง สองหนึ่งเลขนอกตารางแล้วก็สี่สอง นะครับจดไว้แคปไว้นะครับตัวเด่นคัดตามนี้นะครับหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะจับเป็นศูนย์ สอง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้าก็ได้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักสำหรับในกลุ่มนะครับแอดจะคัดวงไปให้นะครับห้าคู่นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง นะครับอ่าสองตัวก็ประมาณสิบคู่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้ก็จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับเลขชุดวินในตารางนะครับงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์เจ็ด สำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็ระวังอยู่ที่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับบางท่านก็อยากได้ชุดสี่ตัวนะครับบางท่านก็อยากได้ชุดสามตัวก็เอาไปจับเอาก็ได้นะครับหกศูนย์สี่เจ็ด นะครับแล้วก็สามสอง เจ็ดสอง นะครับแล้วก็จะเป็นอยู่ที่สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับหกตัว หกตัวนะครับพี่น้องเรียกร้องมานะจัดให้นะครับก็จะมีสี่ สาม สี่ นะครับสองศูนย์เจ็ดอ่าสี่ สาม สี่ สอง ศูนย์ เจ็ดอันนี้เท่ากับหกตัว นะครับชอบใครชอบมันแอดคิมก็คัดออกมาให้ได้ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักชอบค่อยตามงวดที่แล้วคิมก็จ่อให้เข้าอยู่นะครับเจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังอยู่ที่เจ็ดเจ็ด นะครับศูนย์ศูนย์แล้วก็สองสองนะครับระวังตามนี้นะครับสายเบิ้ล นะครับไอ้เขาคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตร จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยงวดที่แล้วก็ตัวเจาะศูนย์เจ็ดชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี มิดดักอยากได้ข้อสอบนะครับเม็ดเดียววิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างขอล่างอย่างเดียวชอบเลขวิ่งบนขอบนอย่างเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิตรรักโชคดีมีชัยต่องวดเช่นเคยครับสวัสดีครับผม